สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 1 นะครับ ธันวาคม 2566 นะครับ คัดมาให้เช่นเคยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราคัดมาให้เช่นเคยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะจับให้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาครับ ประจำวันศุกร์ที่ 1 นะครับ ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ วันศุกร์นะครับ ที่ 1 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางเอาไว้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ คัดมาให้สายวิ่งสายรูดนะครับ เช่นเคยนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ ให้ไปที่ 3 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูด 3 แล้วก็ 4 นะครับสำหรับลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมนะครับ จับคู่เจาะให้นะครับ ที่ 03 นะครับ 33 แล้วก็ 73 นะครับ จับคู่เจาะที่หลัก 4 นะครับ 43 นะครับ 47 แล้วก็ 49 นะครับ นี่คือลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ คัดมาให้นะครับ วิ่งรูดที่ 3 นะครับ และก็ 4 นะครับ คู่จอจับให้ก็มี 03 33 73 43 47 และก็ 49 นะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ วันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจของท่านอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกัน โชคดีทุกคนทุกท่านครับ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีครับ